สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ร้านช่างบอยนะครับรับซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องแร็คพวงมาลัย Prius นะครับ คันนี้เนี่ยนะฮะก็มีเรื่องซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็ชุดคอ รวมทั้งเพลาขับด้วยนะครับเพลาขับเวลาเลี้ยว เข้าออกในซองหรือว่าถอยรถเข้าบ้านนะฮะเดินหน้าถอยหลังก็มีดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย นะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้เอาได้ออกไปแล้วนะครับ ก็ ยางยังไม่ขาดนะครับก็เปลี่ยนจระบีเฉยๆไปทั้งสี่หัวเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับ ก็เริ่มเปื่อยแล้วแต่ยังไม่ขาดก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวลูกค้าก็ไปไล่เก็บเอานะฮะ อันนี้ลูกหมากกันโคลงก็ยังพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ลูกหมากคอมาล่างนะครับ ก็ยังไม่หลวมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคอที่รื้อออกมาแล้วนะครับ รื้อออกมาซ่อมก็คือยกทั้งยวงมาเลยนะครับเพื่อนๆพอยกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้รื้อโดยช่างผู้ชำนาญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะมาดูบูชคานนะครับบูชคานหลังนะครับเพื่อน นี่นะฮะ บูชคานหลังก็ ยังไม่ขาดนะครับยังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน ครับก็โช้คนี้สงสัยจะมีการรั่วซึมนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็จะไปไล่ตามเก็บทีหลังเอานะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราจะมาดู ชุดนี้นะฮะชุดนี้ที่เราซ่อมแล้วนะครับเตรียมประกอบ พอดีก่อนซ่อมเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่า เวลามีจำกัดนะครับ อันนี้เพลาขับก็ได้ใส่จระบีมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ครับผม เนี่ยนะโอเคเลยนะครับ ซ้ายในขวาในซ้ายนอกขวานอกนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ลูกค้าก็ ให้เปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยนจระบีไปเลยนะครับ เปลี่ยนจระบีใหม่นะครับ แล้วก็รัดเหล็กใหม่นะครับ โดยใช้ยางหุ้มเพลาตัวเก่านะครับ เพราะยังไม่มีอาการขาดนะครับ สภาพยัง สวยงามนะครับเพื่อนๆ โอเค คราวนี้เรามาดูที่แหลกนะครับ แหลกอันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแหลกแท้นะครับ เนื่องจากลูกค้าได้เปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแหลกเทียบนะครับ แต่ลูกค้าได้เก็บของแท้ไว้นะครับ ก็เลยนำของแท้มาซ่อมนะฮะ ส่วนของเทียบก็จะอยู่นู่นนะครับนู่นครับ ก็ทิ้งไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ ก็จะ ซ่อมเรียบร้อยแล้วพร้อมประกอบนะครับ ส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็นชุดคอนะครับ ชุดคอตัวนี้ก็จะมีเฟืองดาวนะครับ เฟืองดาวตัวนี้ นี่ครับอันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆนอกจากเฟืองดาวแล้วเนี่ยจะมี ชุดตัวดันสปริงนะครับ เป็นดันสปริง เมื่อรถ 200,000 กว่าโลเนี่ยจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบริเวณนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวดันลูกปืนนะครับ จะเป็นสปริงอยู่ด้านในนะฮะ ครับเป็นตัวดันสปริงเฉยๆนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่วน ก็มีเปลี่ยนเฟืองดาวนะครับ แล้วก็ตัวดันสปริง2รายการ ส่วนรายการที่3เนี่ยก็เป็น กากบาทนะฮะ ถ้าเปลี่ยนทั้งเส้นจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนได้นะครับเพื่อนๆมีอาการหลวมนะครับสองด้านเลย อันนี้เปลี่ยนก็ย้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า จระบีเริ่มเปลี่ยนสีมีอาการหลวมนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนิดๆหน่อยๆลูกค้าก็จะไปไล่เก็บเอานะครับเพื่อนๆตอนนี้ตัวสำคัญก็จะมี พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ยอย พวงมาลัยก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็แหลกนะครับ แล้วก็คันนี้มีเรื่องเพลาขับด้วยนะครับ ก็ทำไปทีเดียวเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยลูกค้าก็จะไปไล่เก็บเอานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ Prius ปี 2011 นะครับ วิ่งมาแล้ว 200,000 โลนะครับ เพลาขับยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยดังนะครับ ก็เลยไปเปลี่ยนจระบีนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ใช้ได้ดังเดิมนะครับ ครับผมวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบประกอบทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามแล้วก็ลูกค้ามากๆนะครับ ก็ร้านช่างบอยก็จะอยู่ตรง ห้างเดอะไนน์ใกล้ๆห้างเดอะไนน์พระราม 9นะครับ หรือว่าหลังรามนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ